นะของชาติปัจจุบัน ในเมื่อการสร้างกรรมที่ดีของชาติปัจจุบัน ย่อมให้ผลที่ดีในชาติปัจจุบันด้วย นี่คือประโยชน์ของความเชื่อที่ว่า ชาติหน้าภพหน้ามี แล้วถ้าเชื่อว่าชาติหน้าไม่มีหรอก มนุษย์เรานี่เกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียว นะเป็นเพียงแค่หลักของ ชีววิทยาเท่านั้น นะเกิดขึ้นตามพันธุกรรม ตามกรรมพันธุ์ โดยที่ว่ามีบิดามารดาผสมกันขึ้นมานะ ทำเป็น คือออกมาเป็นคนอะพูดง่ายๆเนี่ยออกมาเป็นคน แล้วก็เชื่อว่าไม่มีหรอกชาติหน้า การกระทำทั้งหมดทั้งมวล มันจะทำตามอำเภอใจ มันไม่สนแล้วว่าดีหรือถูกถูกหรือผิดไม่สนมันจะเอาความพอใจมันว่า ถ้าทำไม่ดีผลคือตัวเองทุกข์ นี่ปฏิเสธไม่ได้หรอก ไม่มีใครปฏิเสธได้หรอก ต่อให้รู้หรือไม่รู้ก็ตามว่าชาติหน้ามีไหม แต่หากกรรมคือการกระทำณปัจจุบันนี้ ทำไม่ดีปุ๊บนี่ผลล่ะ ไม่ต้องรอชาติหน้าเอามันปัจจุบันนี้เลยทุกข์เลย นะ ลองทำเอาลองไปขโมยของคนดูสิ ผลของมันคืออะไร ความหวาดกลัวหวาดระแวง กลัวเขาจับได้ กลัวตำรวจมาจับ นะกลัวความจริงถูกเปิดเผย มีแต่ความกังวลใจความหวาดระแวงใจความทุกข์ระทมเศร้าหมองใจ เห็นไหมว่าเรารับผลณปัจจุบันเลยไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ในเมื่อ ผลเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ใจเกิดความเศร้าหมอง นั่นความเศร้าหมองนั่นเป็นสมบัติของใจ เห็นไหม เพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อที่ว่า ภพหน้าชาติหน้ามีนี้จึงเป็นประโยชน์ นะเพราะจะให้เราไม่ประมาท นะถ้าจะหาประโยชน์นะ มันจะทำให้เราไม่ประมาทเอาอย่างน้อยๆนะจะมีหรือไม่มีก็ช่างเถอะ หากเราสร้างคุณงามความดีในชาตินี้ นะ ผลของมันคือในชาตินี้ เราก็ได้รับคุณงามความดีนั้น หนึ่งเข้าไปสู่คำที่ว่าทำดีดี นะ พระพุทธเจ้าท่านฉลาดท่านเป็นผู้ฉลาดที่สุด นะ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านพูดไว้ไม่มีผิด นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุ เหมือนเรากินข้าว ผลของมันคืออะไรอิ่ม นะกินอาหารที่มีประโยชน์อาหารสะอาดนะ ผลของมันคือไม่ได้รับโทษ นะหากินอาหารสกปรกอาหารบูดอาหารเน่า ท้องก็เสีย ทันทีเลยเห็นไหม นะก้าวขึ้นมาได้หนึ่งขั้นก็ขยับขึ้นมาข้างหน้าหนึ่งขั้น เห็นไหมจะก้าวไปหน้าก็ผลก็คือ ขยับไปข้างหน้าก้าวถอยหลังคือผลคือขยับถอยหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุเหมือนการกระทำเราทั้งหมดทั้งมวลเป็นไปตามเหตุ นะ ผลมันรวมลงที่ใจ เกิดเป็นอารมณ์ขึ้นมา นั่นคือสมบัติของใจ นะหากสร้างบารมี แบบไหนไว้ย่อมได้สิ่งนั้น สร้างบารมี บารมีในที่นี้หมายถึงนิสัย นะ นิสัยไม่ดีบารมีที่มันไม่เขาเรียกว่าบารมีไม่ดี นิสัยไม่ดี สร้างความชั่วก็ชั่วทันทีเลยนะ แต่คนสมัยนี้มันเข้าใจผิด เข้าใจคำว่าบุญนี้ผิด เข้าใจคำว่าบุญคือคนมีเงินคนรวย เพราะเราเคยได้ยินได้ฟังว่าโอ้เขามีบุญเนาะ เขามีบุญเนาะเขา รวยเขามีเงินมีทอง เข้าใจผิดแล้วทำบุญก็หวังรวยทีนี้คนสมัยนี้นะ นั่นคือความเข้าใจผิดหรือเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ นะ คำว่าบุญนี่หมายถึงคนใจดี ไม่ใช่คนดีใจนะคนใจดี คนที่ไม่อิจฉาริษยาคนที่มีความโลภความโกรธความหลงน้อย นั่นหมายถึงคนมีบุญ เพราะว่าอะไร คำว่าบุญนี่คือผลรวมทั้งหมดของความดี ถูกไหม เราทำบุญคือเราทำความดี เพราะฉะนั้นเราอยากมีบุญเราต้องทำความดีถึงจะถูกต้อง แต่ไม่ได้ทำดีหวัง ว่าทำแล้วจะร่ำจะรวย อันนั้นมันทำความเขาเรียกว่าทำความดี ด้วยความหวังความอยาก มีแต่กิเลสตัณหานำหน้า แม้แต่คนทานสมัยนี้ก็ทาน สาธุนะ การทานของข้าพเจ้าในครั้งนี้